ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ผมงงว่าเอ๊ะวันนี้คนไทยแล้วทำไมไม่รักกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพิ่งหลุดออกไปจากจากรัฐบาลเนี่ย ก็กลับมามองว่าเป็นการขายชาติ เลยไม่รู้ว่าตกลง เขาเป็นเขมรหรือเป็นไทย ไม่แน่ใจ
บอกหัวข้อก่อนนะ วันนี้งานเสวนาก็คือปลดล็อกอนาคตประเทศไทยสู้วิกฤตโลก Unlocking Thailand's Future
อืม
จัดโดยอสมท
ใช่
ค่ะ
จัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
แต่ว่า แต่ว่าชื่องานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเข้ากับแขกรับเชิญ
ครับ
คือคือคุณทักษิณเนี่ยมีวิสัยวิสัยทัศน์เยอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณจะเป็นคนปลดล็อกประเทศไทยออกจากวิกฤตอะไรซึ่งเราเจออยู่ณเวลานี้ได้คือหมายว่าท่านมีวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจด้านธุรกิจเยอะ
ผม ผมผมว่าคุณคิดว่าคุณต้องตั้งต้นคำถามว่าแล้วอะไรที่มันติดล็อกอยู่
คือมันถูกต้องแต่ว่า งานตั้งชื่องานเนี่ยมัน
อ่าอ่า
ผมว่าไม่เหมาะกับแขกรับเชิญไม่แต่พูดจริงๆคือด้วยความคุณทักษิณมีวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจเยอะ
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าผมไม่แน่ใจคุณทักษิณเนี่ยปลดล็อกอะไรได้
อืมอืม
ไอ้ไอ้ล็อกล็อกแต่ละล็อกซึ่งเราเจออยู่เนี่ยนะฮะมัน
ครับ
ค่ะ
มันผมไม่แน่ใจคุณทักษิณให้คำตอบได้
เพราะเพราะคุณทักษิณในงานที่แล้วอ่ะถ้าจำได้นะที่ไปออกสื่อใหญ่คุณทักษิณเชื่อว่าประเทศเราไม่เจอทางตันหรอก
อืม
จำได้ไหม
ไม่เจอทางตันทางการเมือง
ใช่ตอนนั้นมันหัวข้อเขาคือทางตันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าในขณะเดียวกันจริงมองย้อนกลับไปก่อนที่จะไปเนื้อหาเนี่ยมองย้อน
เออ
ค่ะ
กลับไปประมาณยี่สิบปีเนี่ยคุณทักษิณเป็นส่วนหนึ่งของไอ้ไอ้ไอ้ล็อกที่มีอยู่ไงถึง
อืม
เป็นเป็นส่วนหนึ่งของแม่กุญแจ
แม้ว่า อ่าแต่ว่าคุณทักษิณก็ถูกกระทำโดยรัฐประหารมาหลายรอบเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ค่ะ
ก็จะจะไปโทษคุณทักษิณทั้งหมดก็ไม่ได้แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของล็อกด้วย
อืมอืม
แต่
อืม
อืม
ว่ามันก็มันก็มีปัจจัยอื่นนะนะที่ทำให้การเมืองไทยมีวิกฤตมานาน
อืม ค่ะแล้วพี่พี่ปื้มมาพูดถึงเรื่อง
ครับแต่
ยี่สิบ ปีพอดีเลยนะ เพราะว่าช่วงแรกเปิดมาปุ๊บเนี่ยคุณทักษิณก็พูดประเด็นนี้เลย
อืม
บอกว่าสมัยตอนเป็นนายกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีหลายเรื่องที่ประเทศเดินหน้าไปไม่ได้ บางเรื่องแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ วันนี้ต้องการความเชื่อมั่นจากคนไทยด้วยกัน แล้วก็พูดประเด็นเรื่องกัมพูชาด้วยนะคะ
อืม
คุณทักษิณบอกว่าผู้นำกัมพูชาไร้จริยธรรมมาก แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงไปเข้าข้างกันจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขีดเส้นใต้นะ พรรคที่เพิ่งออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล กลับมามองว่าเป็นการขายชาติ เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตกลงเขาเป็นคนไทยหรือเขาเป็นคนกัมพูชาหรือเปล่าอะลองฟังบางช่วงดูก่อนนะคะ
กันบางทีก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่คิดพยายามที่จะรวมพลังกัน มีความเป็นหนึ่งที่จะแก้ปัญหาด้วยกัน ก็เรื่องที่เกิดขึ้นกับกัมพูชา ผมก็แปลกใจ ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ผมงงว่าเอ๊ะวันนี้คนไทยแล้วทำไมไม่รักกัน ทั้งๆที่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่ไม่น่าเกิดไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกเขาทำกัน แต่ว่าเรากลับ อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพิ่งหลุดออกไปจากจากรัฐบาลเนี่ย ก็กลับมามองว่า เป็นการขายชาติ เลยไม่รู้ว่าตกลง เขาเป็นเขมรหรือเป็นไทย ไม่แน่ใจ กลับมา
แต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณซัดไปที่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยแล้วใช้คำว่าไอ้เนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นอ่ามันมันมันเป็นแท็กติกในการที่จะแสดงออกถึงความรักชาติรักแผ่นดินในเวลานี้ในเวลาที่คนตั้งคำถามไปถึงรัฐบาลคุณแพทองธารหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าต้องต้องใช้คำซึ่งแรงๆ
อืม
เพื่อพิสูจน์ credential ด้านความรักประเทศชาติให้คนไทยที่ยังมีคำถามอยู่ได้เห็นไงผมรู้สึก
อืม ให้เห็นว่าให้เห็นว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกัมพูชาแบบสุดขั้ว
คือ คือน่าจะพูดเพื่อเอฟเฟกต์พูด
อืม
อื
เพื่อเอฟเฟกต์แล้วก็ซัดซัดไปที่ภูมิใจไทยด้วยแต่ว่าแต่ว่ามันมีอะไรซึ่งย้อนแย้งอยู่นิดนึงนะฮะ
ม
เออ
ถ้าเมื่อกี้พี่ลองฟังดูมันเหมือนกับว่าคุณทักษิณก็ตั้งคำถามว่าทำไมมีคนไป ไปเห็นด้วยกับข้างกัมพูชาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีใครไปเห็นด้วยกับฝั่งกัมพูชา
อืม
อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับคุณทักษิณตั้งคำถามไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งในประเทศไทยนี่แหละที่เหมือนกับว่าไป
ครับ
ไปช่วยกัมพูชาซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนสวนพรุ่งนี้แน่นอน
ใช่เพราะเพราะคุณทักษิณเนี่ยพูดคำว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าไปกล่าวหารัฐบาลว่าขายชาติ
อืม
อืม
ซึ่งประเด็นของเรื่องนะอันนี้ผมผมเพิ่มเติมก็แล้วกันไอ้ไอ้คำเนี้ยมันมาจากคลิปหลุดไง
ครับ
ถูกไหมมันมาจากคลิปเสียงหลุด
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
มันก็เลยทำให้รัฐบาลเนี่ยโดนโจมตี แล้วก็ต้องพูดตรงๆก็ไม่ได้โดนแค่พรรคภูมิใจไทยโจมตีหรอก
ฮะ
มันก็โดนทุกทิศทุกทาง
ใช่แล้วก็การที่คุณทักษิณพูดแรงๆกับผู้นำกัมพูชาบนเวทีนี้เนี่ยมันก็เพื่อ
อืม
เพื่อลบล้างข้อครหาต่างๆซึ่งมีมาหลังจากที่คลิปหลุดอะไร
ครับ อืม
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ work นะ
เหมือนจะตอกย้ำว่ากับความสัมพันธ์กับกัมพูชานี่คือแตกหักกันแล้วจริงๆ
ว่าแตกหักอันนี้ย้ำอีกรอบสำหรับคนซึ่งยังมีคำถามอยู่ซึ่งซึ่งคราวนี้เดี๋ยวในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีออกมาทุกๆคนนั่นแหละที่
อืม
ค่ะ
ต้องการสวนคุณทักษิณว่าเฮ้ย ทำไมทำไมต้องมาออกอาการตอนนี้
ครับ
ทำไมต้องออกอาการแรงขนาดนี้
โดยเฉพาะพรรคร่วมที่แยกตัวไปเนี่ยพรุ่ง
อืม
อ่า
นี้เชื่อว่านักข่าวต้องไปตามถามคุณอนุทินแน่นอน
มาแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเห็นสื่อพาดหัวว่าร้อนทำไมร้อนตัวเลยต้องออกมาด่าด่าฮุนเซนด่าแต่ว่าผมรอว่าฮุนมาเน็ตเนี่ย จะสวนกลับอย่างไรฮุนมาเน็ตและฮุนเซนจะสวนกลับอย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืม
ระยะ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ชอบใครที่พูดถึงเขานะ
อืมอืม
ขนาดคุณภูมิธรรมพูดเนี่ย
ใช่ใช่
ฮุนเซนก็สวนกลับมาทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้คุณทักษิณด่าผู้นำกัมพูชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวรอไลฟ์ฮุนเซน
เดี๋ยวรอดู รอดูดู Facebook ของสมเด็จฮุนเซนนะ
เพราะเพราะที่ ที่ย้อนคุณภูมิธรรมเมื่อสองวันที่แล้วนี่สุดยอดซีดปากเลยนะ
อ่า
เพราะคุณภูมิธรรมบอกอย่าไปฟังมาก
ครับ
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นแค่พ่อนายกที่ไม่มีอำนาจ
อ่า
คุณสมเด็จฮุนเซนสวนกลับเลย อ๋อไม่มีอำนาจแต่วันนั้นคุณไปนั่งรอผมตั้งเกือบสี่ชั่วโมงนะ
อื
คุณกับคุณแพทองธาร
ครับ
ไปนั่งรอแล้วถ้าผมไม่มีอำนาจคุณจะรอผมทำไม
ครับ อ่าพี่พี่จำได้ไหมครับคืนนั้นที่มาแล้วเราเราเบลกันว่าตกลงแล้วในวันรุ่งขึ้นฮุนเซนจะไลฟ์เรื่องอะไร
โอ้โห
แล้วถึงเวลาฮุนเซนก็ไม่ได้มีข้อมูลใหม่
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นเรื่องป่วยนะ
ครับ
ในรอบนี้คุณทักษิณใช้ใช้คำที่รุนแรงเหมือนกันใช้คำว่าไอ้ผู้นำเขมร
อืมอืม
ซึ่งยังไงฮุนเซนต้องตอบโต้
ครับ
ฮุนเซนเหลือคอนเทนต์อะไรที่ยังไม่ปล่อย พรุ่งนี้ต้องปล่อย
ครับ
แต่ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ปล่อยแสดงว่าไม่มีของ
แต่ข้ามข้ามข้ามพี่ปื้มข้ามไปหนึ่งช็อตก่อนหน้านี้มีหนึ่งช็อตที่ยังค้างอยู่นะก็คือเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนมาแฉว่าคุณทักษิณนะเอาเอกสารลับยุคคุณอภิสิทธิ์ไปปล่อยอ่ะ
ใช่เสร็จแล้วฮุนเซนก็ไม่มี
อืม
ก็มีแค่ข้อกล่าวหานี่นี่คือ
ก็นิ่ง
มันยังไม่มีอะไรมันยังไม่มีหลักฐานใช่ไหม
ปัญหา นี่นี่อ่าเพราะฉะนั้นเขาถ้าเขามีอะไรเขาต้องปล่อยแล้วพรุ่งนี้ถ้าถ้าพรุ่งนี้ไม่ปล่อยหลังจากที่โดนคุณทักษิณด่าอย่างนี้นะฮะก็แสดงว่าผมคิดว่าก็ไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
แต่เขาอาจจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วรอจังหวะทิ้งไพ่ตายหรือเปล่า
อ่า มันก็ ก็มันต้องพรุ่งนี้แล้วแหละเพราะว่าคุณโดนด่าวันนี้ฮุนเซนเขาจะเร็ว
อืมอืม ครับ
เขา เขาโมโหโทสะแล้วเขาย้อนกลับทันทีนี่คืออาการ
คือแล้วประเด็นประเด็นของเรื่องคือไอ้เรื่องที่ค้างไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่
อืม
ใช่คุณเปิดประเด็นอย่างนั้นไม่ได้ถ้าคุณไม่มีไม่มีรายละเอียดและหลักฐาน
เรื่อง ใช่เพราะสมเด็จฮุนเซนดันเปิดประเด็นเรื่องสถาบันเนี่ย
นี่แล้วเขา
อ่าใช่
ดันเปิดประเด็น
ใช้คำว่าผู้นำ
ใช่
เรื่องนี้
กัมพูชาไร้จริยธรรมโอ้โหแรง
ใช่อันนี้
อืม
นะใช้คำแรง
คืออันนี้คือด่าทั้งฮุนเซนและฮุนมาเนตเพราะฉะนั้นทางนู้นต้องแรงในวันพรุ่งนี้
อืม